สวัสดีคนน่ารักทุกคนนะคะที่กำลังติดตามรับชมเรื่องราวข่าวคราวของซูเปอร์สตาร์ฝั่งเกาหลีใต้ค่ะ อย่างจีดราก้อนหรือว่าควอนจียง ข่าวคราวเรื่องราวนะคะที่เขานั้นถูกกล่าวหาเรื่องของการเสพยา ยังไม่มีทีท่าว่าจะสงบลงง่ายๆ สื่อโซเชียลมีเดียนะคะยังคงเล่นข่าวนี้ และข่าวไหนที่เป็นข้อเท็จจริง อย่างเช่นเขาไม่ได้เสพยายอดวิวน้อยมากๆ แต่ข่าวคราวที่กล่าวหาเขานะคะในทางที่ไม่ดียอดวิวกลับพุ่งจริงๆ นี่เป็นเรื่องราวที่ไม่ยุติธรรมเลย และแฟนคลับของ G-Dragon นะคะถึงกับมีแฮชแท็กขึ้นในโซเชียลมีเดีย Twitter นะคะหรือว่า X ว่า Save G-Dragon และก็ให้ขอโทษเขาด้วยสำหรับคนนะคะที่นำเสนอข่าวคราวของเขาแบบที่มันไม่เป็นความจริง ตำรวจเองนะคะก็ยืนยันแล้วว่าพวกเขานั้นเริ่มสอบสวน G-Dragon โดยใช้คำพูดจากคนเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น รับข้อมูลมาจากคนคนเดียวนะคะก็สอบสวนแล้วค่ะ ชาวเน็ตนะคะแล้วก็ประชาชนเนี่ยก็ต่อว่าตำรวจด้วยสำหรับเรื่องของการสอบสวนนะคะอย่างเข้มข้นของอีซองกยุนและจีดราก้อนคืออีซองกยุนแล้วก็จีดราก้อนเนี่ยมีข่าวคราวพร้อมกัน ประชาชนนะคะบอกว่าทำไมถึงได้ขาดหลักฐานที่มันเป็นรูปธรรมขนาดนี้ คือไม่มีหลักฐานอะไรเลย ฟังแค่คนคนเดียวเนี่ยบอกกล่าวตำรวจก็เรียกสอบสวนแล้วข่าวของจีดราก้อนนะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ ออกมาเรื่อยๆ จนจีดราก้อนนั้นต้องเปิดใจให้สัมภาษณ์พิเศษเลย เกี่ยวกับเรื่องราวของข่าวลือของการใช้ยาเสพติด และการโกนขนทั้งตัวของเขาในช่วงวันที่ 13 นะคะสำนักข่าวยอนฮับเนี่ยก็ได้มีการสัมภาษณ์นะจีดราก้อนอย่างที่เราเห็นในคลิปนะคะ
아무래도 이제 피의 자 신분이 다 보니까
จีดราก้อนก็กล่าวว่าเหตุผลที่ตัดสินใจให้สัมภาษณ์ในครั้งนี้ก็คือผมนั้นมีความกังวล
저는 사람들이 궁금해하는 점을 좀 대신 해서 집중적으 로 질문을 드릴 수밖 에
มากๆเลยครับเกี่ยวกับการตัดสินใจให้สัมภาษณ์ด้วยตัวเองแต่ผมตัดสินใจรวบรวมความกล้าเพื่อที่จะแสดงให้สาธารณชนเห็นถึงความบริสุทธิ์ของผมและบอกความจริงครับ
없 습 니다. 첫 번 째 질문은 마 약 투약 을 하셨 습니까? 하 지 않았습니다.
เมื่อถูกถามว่าเขานั้นเสพยาหรือเปล่าจีดราก้อนตอบอย่างหนักแน่นเลยนะคะบอกว่าผมไม่ได้เสพยาครับและเมื่อนักข่าวถามถึงความคาดหวังของเขาสำหรับผลการทดสอบที่มันแม่นยำเขาก็ตอบบอกว่าโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยผลออกมาเป็นลบครับเขาก็กล่าวเสริมด้วยนะคะว่ามันเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ผมไม่เคยเสพยา
아직 정 밀 검 사 결과는 나 오지 않았습니 다. 간이 검사 결과는 음 성인데 그렇다면 혹 시 정밀 검사 결과는 어떻 게 보셨 습니까? 당연 히 음성이 나와야 겠죠. 왜냐면 저는 다시 한번 말씀드리면 마약
และไม่เคยให้หรือว่ารับยาจากใครเลยครับดังนั้นเนี่ยหากตรวจพบสารใดๆในร่างกายเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยจีดราก้อนเองเขามีความมั่นใจอย่างเต็มที่ตั้งแต่ที่มีข่าวลือออกมาแล้วนะคะจีดราก้อนก็บอกว่าเขาพร้อมที่จะไปให้ปากคำที่สถานีตำรวจ
을 투 약한 적 도 그리 고 누군가 에게 주 고 받은 적 또한 없기 때 문 에 사 실 몸 에서 마 약 성분이 검 출 된다 면 그게 더 이상하 겠죠.
พร้อมที่จะให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ซึ่งจีดราก้อนนี่ก็ได้ทำไปแล้วสืบเนื่องมาจากตอนที่เขาเดินทางไปสถานีตำรวจนะคะเมื่อครั้งก่อนก็มีคนนะคะไปปล่อยข่าวลืออีกบอกว่าเขาเนี่ยถูกกำจัดขนตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยซึ่งมันก็ไม่เป็นความจริงอีกข่าวคราวมันไม่หยุดลงง่ายๆนะคะจนจีดราก้อนเนี่ยตัดสินใจที่จะให้สัมภาษณ์ในครั้งนี้ค่ะ
국과 수에서의 정 밀 검 사 결 과가 나오면 이 두 의 진 위는 밝혀질 거라고 생각이 듭니다. 그렇 습니다. 지난 6일이 었습니다. 또 이제 마 약 사범에 대한 마약 수사에 대해서는 출석을 요구한 경우가 굉장히 많 은데 좀 이례적 이었어요. 지난 6일에는 자진 출석을
คำถามที่บอกว่าเกี่ยวกับการเข้าร่วมโดยสมัครใจเนี่ยเข้าไปให้ปากคำโดยสมัครใจที่สถานีตำรวจจีดราก้อนก็บอกว่า
했습니다. 이유가 있었습니까? 일 단 제 자신 이
ผมได้รู้จักตัวผมเองดีที่สุดครับ
저를 제 일 잘 알 겠죠.
ผมสมัครใจที่จะเข้าไปให้ปากคำให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ เพราะผมนั้นไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับข้อสงสัยเกี่ยวกับยาเสพติดเมื่อเร็วๆนี้เลย ผมเข้าไปในครั้งนี้เพื่อที่จะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของผมโดยเร็วที่สุดครับ นอกจากนี้ค่ะยังมีการวิพากษ์วิจารณ์ทัศนคตินะคะของเขาระหว่างการที่สอบปากคำของตำรวจด้วยจีดราก้อนก็ได้ชี้แจงนะคะบอกว่าถ้าเราอธิบายตามวันที่สอบสวนจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ได้มีประสบการณ์อะไรมากนัก และผมก็กังวลเช่นเดียวกันครับ เพราะผมก็เป็นเพียงแค่มนุษย์คนหนึ่งนั่นอาจจะสะท้อนให้เห็นในพฤติกรรมของผม อย่างไรก็ตามเนี่ยมันก็ไม่ใช่อย่างที่คิดเลยครับ มันแตกต่างไปจากความตั้งใจของผมอย่างสิ้นเชิงเลยจีดราก้อนมีความกังวลนะคะ แล้วก็แสดงความกังวลเพิ่มเติมผมบอกว่าอันที่จริงแล้วเนี่ยผมมีความกังวลในด้านของเราเนื่องจากบทความที่มันเป็นอันตราย แล้วก็มีการเยาะเย้ยการกลั่นแกล้งตามอำเภอใจหรือว่าการแสดงออกเช่นมารยาทน้อยลงที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมของผมในวันที่มีการสอบสวนผมกังวลว่าความเข้าใจผิดดังกล่าวเนี่ยจะสร้างความเดือดร้อนให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ทำงานตลอดเวลา และหวังว่าคุณคงจะไม่เข้าใจผิด มาถึงคำถามนะคะเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างไนท์คลับกับมาดาม แล้วก็หมอที่ขายยาจีดราก้อนนะคะก็พูดแบบนี้ค่ะ เขาบอกว่ามันไม่มีความสัมพันธ์อะไรเลยครับ เป็นครั้งที่ผมสามารถพูดได้เลยว่าผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับข้อกล่าวหาใดๆ ที่เกี่ยวข้องกับอาชญากรรมยาเสพติด ดังนั้นเนี่ยผมสามารถพูดได้เลยว่าไม่เกี่ยวข้องและเมื่อนักข่าวถามถึงรายงานที่หมอจ่ายยาให้ จีดราก้อนบอกว่าถ้าเป็นคำพูดของคนคนนั้นไม่มีอะไรจะพูด แต่ไม่เคยได้รับอะไรจากเขาเลย ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหมอคนนี้คือใครครับ และจริงๆแล้วเนี่ยผมก็อยากจะรู้จักเขาจังเลยนะครับ จีดราก้อนก็พูดแบบนี้ เพราะว่าเขาไม่เคยรู้จักจริงๆ เกี่ยวกับการค้นพบบรรจุภัณฑ์ที่น่าสงสัยในห้องน้ำของไนท์คลับที่เขาไปเยี่ยม แล้วก็มีรายงานว่าพฤติกรรมของเขาดูผิดปกติ จีดราก้อนนะคะก็บอกว่าผมไม่มีคำอธิบายนะคะว่าบุคคลนั้นเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่ จากสิ่งที่ผมรู้จนถึงตอนนี้ และดูเหมือนว่าพฤติกรรมของคนคนนั้นแปลกๆ ผมได้ยินมาว่าเขามีประวัติเกี่ยวกับยาเสพติดมาก่อน และเขาเป็นคนเดียว ผมก็เลยมีข้อสงสัยมากมายเกี่ยวกับความน่าเชื่อถือของคำพูดของเขา และเกี่ยวกับรายงานเรื่องการโกนขนทั้งตัวนะคะก่อนที่ตำรวจนั้นจะเข้าสอบสวนเขา จีดราก้อนก็บอกว่าเนื้อหาของบทความที่ชื่อว่า Shave Whole Body มันก็แตกต่างไปจากความจริงอย่างสิ้นเชิง หลังจากกิจกรรมอัลบั้มของปีที่แล้วเนี่ยผมก็ไม่ได้ฟอกหรือย้อมผมหรือว่าทำอะไรเลย เป็นระยะเวลากว่าปีหนึ่งแล้วครับ ประเด็นสำคัญที่สุดก็คือว่าผมสมัครใจส่งผมเล็บแล้วก็เล็บเท้าเพื่อที่จะให้ตำรวจนั้นตรวจสอบความบริสุทธิ์ของผมแล้ว แม้ว่าตำรวจจะไม่มีหมายสื่อสารหรือว่าหมายค้นร่างกายก็ตาม คือจีดราก้อนก็ให้ไปทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะสำหรับเจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่ก็ยังมีข่าวลือออกมานะคะว่าเขาเนี่ยโกนขนเนี่ยทั้งร่างกายเลย ตรงนี้ไม่เป็นความจริง จีดราก้อนพูดเพิ่มเติมด้วยนะคะบอกว่านี่ดูมันจะเป็นจุดสำคัญของคดีนี้นะครับผมรู้สึกว่าเรากำลังเบี่ยงเบนไปจากบริบทสำคัญของคดีอยู่เล็กน้อย ผมไม่รู้ว่าทำไมความสงสัยและความเข้าใจผิดอื่นๆเนี่ยมันถึงได้มีมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าประเด็นสำคัญก็คือนี่ผมเสพยาหรือเปล่า และเชื่อว่าจะต้องพิสูจน์ได้ สาธารณชนจำนวนมากค่ะตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับจีดราก้อนเนื่องจากว่าวิธีการพูดที่เปลี่ยนแปลงไปของเขาและการเคลื่อนไหวร่างกายที่แบบดูมันจะมากเกินไปโดยเชื่อว่าเขาอาจจะกำลังเสพยาอยู่เกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะเพราะเคยมีคลิปวิดีโอออกมานะคะจีดราก้อนก็แสดงความผิดหวังโดยกล่าวว่ามันก็เป็นเรื่องปกตินะครับที่ผู้คนนั้นจะตัดสินใจจากรูปลักษณ์ภายนอกของผมภายใต้สปอตไลท์ในวงการบันเทิงเพราะมันแตกต่างจากรูปลักษณ์ของผมในชีวิตประจำวันในสถานที่ที่ไม่ได้รับความสนใจดังกล่าวอย่างไรก็ตามนะคะผมรู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่งที่สถานการณ์นี้เกี่ยวข้องกับคดียาเสพติดจีดราก้อนก็อธิบายเพิ่มเติมด้วยนะคะบอกว่าในเรื่องราวของอาชีพการแสดงและก็อยู่ในวงการบันเทิงมานานเนี่ยเนื่องจากว่าผมก็เต้นมาเป็นระยะเวลานานอาจจะมีความเป็นไปได้เรื่องราวความยืดหยุ่นทางร่างกายอาจจะมากกว่าคนทั่วไปเล็กน้อยคืออาจจะเดินไปเต้นไปหรือทำนู่นทำนี่จีดราก้อนก็กล่าวต่อไปด้วยค่ะบอกว่าวิธีการพูดของผมเนี่ยอาจจะระมัดระวังพิถีพิถันมากขึ้นด้วยเนื่องจากว่ามาถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยผมรู้สึกถึงน้ำหนักของทุกคำพูดที่ผมพูดด้วยอิทธิพลและความเอาใจใส่ทำให้เกิดความรู้สึกรับผิดชอบผมไม่มีการบังคับให้พูดอย่างพิถีพิถันแต่ผมเริ่มใช้เวลามากขึ้นในการคิดเกี่ยวกับสิ่งที่ผมจะพูดแม้ว่าคำถามง่ายๆและไม่เป็นทางการกระบวนการนี้ก็ใช้เวลานานกว่าครับแล้วก็เน้นย้ำอีกครั้งนะคะว่าลักษณะเหล่านี้ไม่มีความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวยาเสพติดแต่อย่างใดเลยจีดราก้อนบอกว่าประเด็นเหล่านี้เนี่ยตั้งใจตอบทุกคำถามอย่างแท้จริงครับไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหนด้วยความจริงใจและรับผิดชอบต่อทุกคนที่พบเห็นผมผ่านสื่อหรือว่าที่อื่นๆแต่ถ้าลักษณะเหล่านี้ดูน่าอึดอัดใจหรือว่าผิดบริบทผมก็ต้องแก้ไขและก็ปรับปรุงครับผมจะใคร่ครวญความคิดและความเชื่อของตัวเองอย่างลึกซึ้งและผมไม่ได้พูดแค่เรื่องที่แบบมันไร้สาระเท่านั้นนั่นก็เป็นสัมภาษณ์ล่าสุดของจีดราก้อนนะคะกับสำนักข่าวยอนฮับจีดราก้อนนั่นคือตัดสินใจเลยนะคะที่จะให้สัมภาษณ์ถึงแม้ว่าเขาจะกังวลมากมายเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ตามทีแต่เขาก็ต้องรวบรวมความกล้าเพื่อที่จะแสดงให้สาธารณชนนั้นเห็นความบริสุทธิ์ของเขาและก็ได้เปิดเผยความจริงค่ะตรงนี้ตำรวจนี่ก็ตรวจไม่เจอแล้วนะคะเพราะฉะนั้นจีดราก้อนคือผู้บริสุทธิ์เขาถูกกล่าวหาเกี่ยวกับเรื่องราวของยาเสพติดเพียงแค่รูปลักษณ์แบบภายนอกนะคะเวลาที่แบบเขาเดินไปนู่นมานี่อาจจะดูร่าเริงผิดปกติไปหรือเปล่าก็มีกลุ่มผู้ไม่หวังดีนะคะคือนำไปสร้างเป็นข่าวขึ้นมาจนทำให้คนคนหนึ่งนะตกอยู่ในกระแสของการพิพากษาหรือว่าการตัดสินไปแล้วว่าเขาใช้ยาเสพติดเมื่อตำรวจนะคะสอบสวนทั้งหมดแล้วเนี่ยจีดราก้อนนะคะไม่ได้ใช้สารเสพติดเลยเขาก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีแม้แต่การเดินทางไปที่สถานีตำรวจหรือว่านะคะให้เล็บให้ผมเพื่อที่จะให้ตำรวจนั้นได้ไปพิสูจน์นะคะเรื่องราวที่มันเกี่ยวข้องกับยาเสพติดตำรวจเองก็ออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหาของสื่อด้วยนะคะที่ว่าจีดราก้อนนั้นโกนขนทั้งตัวก่อนที่จะเข้าไปที่สถานีตำรวจตรงนี้เนี่ยตำรวจนะคะในช่วงเมื่อวานนี้ตัวแทนจากแผนกสืบสวนพิเศษของสำนักงานตำรวจนครบาลอินชอน ก็ปฏิเสธข้อกล่าวหาข่าวลือทั้งหมดนะคะ โดยระบุว่าเส้นผมที่จีดราก้อนส่งมานั้นเพียงพอกับการทดสอบยาที่มันแม่นยำแล้ว ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องส่งขนตามร่างกายเนี่ยเพิ่มเติม นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ก็ยังเสนอข้อพิสูจน์ถึงความมุ่งมั่นของจีดราก้อนที่จะให้ความร่วมมือกับกฎหมาย โดยระบุว่านักร้องนั้นเต็มใจที่จะมีส่วนร่วมในการสอบสวน และให้คำมั่นว่าจะร่วมมืออย่างเต็มที่ ตำรวจเกาหลีใต้นะสถานีอินชอนค่ะ ก็บอกว่าผมของจีดราก้อนที่ส่งมานั้นยาวเพียงพอสำหรับการทดสอบยาที่แม่นยำและไม่จำเป็นจะต้องส่งขนตามร่างกายเพิ่มเติม เราก็เป็นกำลังใจให้กับจีดราก้อนด้วยนะคะสำหรับการถูกกล่าวหาอย่างไม่ยุติธรรม เกี่ยวกับเรื่องราวของยาเสพติด ตอนนี้พิสูจน์ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะจีดราก้อนนั้นไม่ได้เสพยา แล้วก็ไม่ได้มีสารเสพติดใดๆในร่างกายเลยด้วย เราก็เป็นกำลังใจให้กับจีดราก้อนด้วยนะคะ Fighting ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมข่าวนี้ค่ะ ขอทุกคนมีความสุขมากๆ และขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีค่ะ